เดี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยวนี้ได้นั่งเป็นหัวหน้าใหญ่แล้ว
โอ้โหเขามีความสามารถ
นี่ไต่ทีเดียวข้ามจากหางไปหัวเลยนะ
นะพี่คนนั้นเขาไม่ว่างเขาโดน
เขาไม่ว่าง
โรงเรียนหอมนะคะ เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดตาก
ค่ะ เรียนที่ตาก
เด็กโรงเรียนหอมอ่ะถ้าใครโปรไฟล์ดีคือเรียนเก่งหรือเป็นประธานนักเรียน เป็นหัวหน้าห้อง
โปรไฟล์ดี
ใช่ จะได้รำของโรงเรียน นี่คือความใฝ่ฝัน
ต้องเรียนดีโปรไฟล์ดี
หรือเป็นประธานนักเรียนเป็นตัวเด่น
ต้องหน้าตาดีด้วยดิ
ขอไม่รู้ว่าเขาจากอะไรตอนเด็กๆ คือตอนนั้นมันหน้าเก่ามันนานแล้วอะ origi แล้วก็นี่ค่ะ ได้รับคัดเลือก ให้ไปเต้นให้ไปเต้นแทน
เราไม่ได้รำเหรอ
ไม่ได้รำเพราะว่ากิริยาไม่ผ่าน
อ๋อเหรอต้อง
วันแม่เต้นรีวิวนะคะ
รีวิว
เพลงของแอนนาโรดรุ่งเริกตอนป .3 ขอทางหน่อย ขอทางไปหน่อย ก็มันต้องไป ก็มันต้องไป
เราเต้นรีวิวอะไรเราเต้น
เป็น
เราเต้นรีวิวอะไร
เราเต้นรีวิวก็คือทั้งเพลงเนี่ยเราออกมาช่วง ขอทางหน่อย ขอทางไปหน่อย ก็มันต้องไปจากเวทีหนึ่งไปอีกเวทีหนึ่ง จบละจบละ
โอ้เอ้ย
ก็จะมีแบบเสื้อการ์ตูนแล้วก็เป็นเหมือนผ้าถุงจุกกระเบนเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคุณครูแต่งตัวให้ แต่ก่อนที่จะขึ้นอ่ะ เข้าห้องน้ำแล้วก็
ต้องถอด
พันเอง
อ๋อนี่ไง
จังหวะ
เหตุมันอยู่ตรงนี้
ขอทางหน่อยปุ๊บ จุงกระเบนหลุดแล้วก็เป็นหาง ก็เป็นหาง
อุ้ยเด่นเลยสิ
ร้องไห้เลย
เด็กอะพออะไรผิดเพื่อนนะรู้สึกว่า
ใช่
ตัวเอง
คือเด็กรับไม่ได้
ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้
เด่นเลย
นิดหน่อยโอเค
ก็เด็กๆ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกขี้อาย
อ๋อเหรอเราเหรอ
ก็เลยได้แสดง
เราอะเหรอ
ทุกปีเลย ผู้เล่นกล้าแสดงออก ชอบแสดงออก
ชอบใช่ไหมแล้วเคยได้โชว์เปล่า
ตอนป .6 ยังไม่ได้โชว์
โอ้
คนอื่นโชว์ก็นั่งดูทำไมครูไม่เลือก อยากเต้นมากพยายามนั่งดูเพื่อนเต้นก็พยายามเต้นให้ครูดูว่าเต้นได้นะ เต้นได้นะเต้นได้นะ
โชว์ให้เข้าตาไงเฮ้ย
พอมาม.1 ม.1 ครูเริ่มเห็นแวว ตอนนั้นเพลงจีบจูจีดูจีจุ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 ดัง
เพลงของใครนะเพลงของใครนะ
เพลงของ Royal Sprite ครับ
เหรออ๋อ
เราก็เลยได้เล่นเต้นรีวิวเพลงนั้น แต่ถ้าเป็นวันแม่ได้ขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์ในวันแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่
ตอนสมัยแบบมัธยมปลาย
เก่งนะ ถือว่าเก่งนะ
หนูมีโชว์ทุกปี
อันนี้
หนูเป็นเด็กมีความสามารถ
โอ้ยเอาละเอาละ
ร้องรำอะไรเงี้ยเต้นเต้นหมดทุกอย่าง
เอาละเอา
เคยได้รำด้วยเหรอ
อย่าดูถูกนะ พี่เนี่ยนะเป็นคนนครสวรรค์แต่รำฟ้อนงิ้วฟ้อนเล็บอะไรได้ด้วยนะจะบอกให้
ฟอนงิ้วคืออะไรฟอนงิ้วตอนย้อนตะตอนย้อนตะตะ
พี่คะ เสือดาวจะได้กับกูปลีแล้วนะคะ
พี่เขาตัวสมเสร็จ
อ๋อสมเสร็จเหรอ
ไม่ถึงพี่เขาดู
คือหนูได้แสดงทุกปีหนูได้แสดงทุกปีมันหรือเปล่า
หอมว่าแม่ยัดเงินโรงเรียน
เอาบางปีโชว์เบรกแดนนะ
ติ้ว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  เน่ โอ้โห ไอ้จบแล้วจบแล้วไอ้จบ
อะไรฮะป๋าแดนตีนเต่าเหรอแดนตีนเต่า
ลักษณะเหมือนอยู่มุมน้ำเงิน5-5-1นี่ออกทางมวยนะพี่ออกทางมวยแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว